โอมอธิลักษมี นะโมสเตสตุ ปะระ พรหมา สวรูปินี ยโสเทหิ ทะนัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระอธิลักษมี พระองค์ผู้เป็นบุคลาธิฐานของความจริงอันสูงสุด โปรดประทานชื่อเสียงและความร่ำรวยในโภคทรัพย์แก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสันตนะลักษมี นะโมสเตสตุ ปุตระเปาตระ ประทายนี ปุตรานเทหิ ทะนัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระสันตนะลักษมี พระองค์ผู้ประทานบุตรแก่ข้าพเจ้า โปรดเมตตาคุ้มครองบุตรหลาน และประทานความมั่งคั่งแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมวิทยาลักษมี นะโมสเตสตุ พรหมา วิทยา สวรูปินี วิทยัมเทหิ กะลัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระวิทยาลักษมี พระองค์ผู้เป็นบุคลาธิฐานของสรรพวิทยา โปรดประทานความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนวิทยาการต่างๆ และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมธนะลักษมี นะโมสเตสตุ สรวะ ทะริทะริยะนาสินี ทะนัมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระธนลักษมี พระองค์ผู้ขจัดซึ่งความขัดสนให้แก่ข้าพเจ้า โปรดประทานทรัพย์สินเงินทอง และความบริบูรณ์ในสมบัติแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมธัญญลักษมี นะโมสเตสตุ สรวาภรณะ ภูสิเต ธัญญัมเทหิ ทะนัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระธัญลักษมี พระองค์ผู้มีรูปโฉมงดงาม ประดับประดาพระวรกายด้วยเพชรพลอย โปรดประทานอาหาร ความอิ่มหนำ ประทานความไม่ขัดสนแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมเมธาลักษมี นะโมสเตสตุ กาลี กลมัสสะ ทาสินี ประคนามเทหิ สริยัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระเมธาลักษมี พระองค์ผู้ขจัดซึ่งความหายนะทั้งปวง โปรดประทานสติปัญญาที่เฉียบแหลมแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมคชะลักษมี นะโมสเตสตุ สรวะ เทวะ สวรูปินี อสวัมจะ โคกุลัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระคชะลักษมี พระองค์ผู้เป็นบุคลาธิฐานของเทพเจ้าทั้งปวง โปรดประทานม้า ช้าง และความสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมวีระลักษมี นะโมสเตสตุ ปะระสักติ สวรูปินี วีระยัมเทหิ พะลัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระวีระลักษมี พระองค์ผู้เป็นบุคลาธิฐานของพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ โปรดประทานพลังและความแข็งแกร่งแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมชยลักษมี นะโมสเตสตุ สรวะ การยะ ชยะ ปะเท ชะยัมเทหิ สุภัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระชัยลักษมี พระองค์ผู้มีชัยเหนือทุกสรรพสิ่ง โปรดประทานชัยชนะ ประทานพลังในการจัดการสิ่งต่างๆแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมภาคยะลักษมี นะโมสเตสตุ เสามังคลยะ วิวารธนี ภคยัมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระภาคยลักษมี พระองค์ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ โปรดประทานความโชคดี และความสมบูรณ์พูนสุข และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมกีรติลักษมี นะโมสเตสตุ วิษณุ วักสะ สตละ สติเต กีรติมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระกีรติลักษมี พระองค์ผู้ประทับเคียงคู่พระวิษณุอยู่เสมอ โปรดประทานชื่อเสียง และความมั่งคั่งร่ำรวย และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมอโรคยาลักษมี นะโมสเตสตุ สรวะ โรคา นิวารินี อายุระเทหิ สริยัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระอโรคยาลักษมี พระองค์ผู้รักษาโรคภัยไข้เจ็บ โปรดประทานสุขภาพที่ดี และความมีอายุยืนยาวให้แก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสิทธาลักษมี นะโมสเตสตุ สรวะ สิทธิ ประทายนี สิทธิมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระสิทธาลักษมี พระองค์ผู้เป็นพลังอันลึกลับและล้นเหลือ โปรดประทานพลังอำนาจทางจิตวิญญาณแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสุนทรียลักษมี นะโมสเตสตุ สรวะ ลังการะ โสภิเต รูปัมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะ กามามสจะ เทหิเม ขอนมัสการ พระสุนทรียลักษมี พระองค์ผู้ทรงสว่างไสว ด้วยเครื่องประดับกายอันตระการตา โปรดประทานความสวยงามแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด โอมสัมราชยลักษมี นะโมสเตสตุ ภุกติ มุกติ ประทายนี โมกสัมเทหิ สริยัมเทหิ สรวะ กะมามสจะ เทหิเม ขอนมัสการพระสัมราชยลักษมี พระองค์ผู้ประทานความอิสระเสรีและความพ้นภัย โปรดประทานความหลุดพ้นแก่ข้าพเจ้า และขอพระองค์โปรดเติมเต็มความปรารถนาให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด มังคะเล มังคลาทะเร มังคะละเย มังคะละประเท มังคลารตัม มังคะเลสิหิ มังคะละยัม เทหิเม สทา พระเทวีผู้เปี่ยมด้วยคุณงามความดี พระองค์คือความงอกงามของความดีทั้งปวง ผู้ประทับเคียงข้างพระสวามีอยู่ตลอดกาล โปรดประทานความดีงาม ให้แก่ชีวิตครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด สรวะ มังคะละ มังคะละเย สิเว สรวรตะ สาทเก สรัญเย ตรีอัมพิเก คารี นารายณี นะโมสตุเต พระเทวีผู้ประทานสิ่งที่ดีงามแก่ข้าพเจ้า ผู้เป็นสัญลักษณ์ของความสงบสุข ผู้ประทานความสมบูรณ์แก่สรรพสิ่ง ผู้เป็นที่พึ่งพิงแก่ข้าพเจ้ายามขัดสน ผู้มีสามพระเนตร มีพระวรกายสุขสว่างดังทองคำ ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการ พระนารายณี พระองค์นั้น สุภัมภวตุ กะละยานิ อายุระ อโรคยะ สัมปทัม มามะ ศัตรู วินาสยะ ทีปะ ชโยติ นะโม นะมหะ ขอน้อมนมัสการ แด่ผู้ให้กำเนิดแสงแห่งประทีปอันสว่างไสวดวงนี้ ขอให้ความดีงามทั้งหลายจงบังเกิดขึ้น ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง และขอพระองค์โปรดทำลายศัตรูที่ขัดขวางความดีของข้าพเจ้า ให้พินาศสิ้นไปด้วยเถิด